ช็อก ซิมโทรศัพท์ที่คุณใช้ มันคือสายลับส่วนตัว คนส่วนใหญ่นึกว่ามันแค่เก็บเบอร์ แต่ซิมมีรหัสลับที่เรียกว่า IMSI IMSI นี่แหละคือบัตรประชาชนที่ใช้ยืนยันตัวตนของคุณกับทุกเสาสัญญาณ มันทำงานอย่างไร ข้างในมีชิปคอมพิวเตอร์เล็ก ๆ ที่ใช้ระบบเข้ารหัส A3 ทับ A8 ทุกครั้งที่คุณเปิดเครื่อง มันจะสร้างกุญแจความปลอดภัยแบบสุ่มเพื่อคุยกับเครือข่าย นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงไม่สามารถโคลนซิมของใครก็ได้ง่าย ๆ นอกจากเบอร์โทร มันยังเก็บข้อมูลเครือข่ายที่คุณเคยใช้ และรหัส PUK ลับสุดยอด ว้าว ซิมการ์ดมีอายุยืนยาวกว่าที่คุณคิด เทคโนโลยีพื้นฐานไม่เปลี่ยนมากกว่า 30 ปี แล้ว eSIM ล่ะ มันก็คือซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่เป็นชิปเดียวกันเป๊ะ แต่ติดตั้งถาวรในเครื่อง สรุปง่ายๆ ซิมคือรหัสผ่านที่เปลี่ยนคุณให้เป็นผู้ใช้ที่แท้จริงในโลกดิจิทัล ถ้าคุณทำซิมหาย นั่นแปลว่าคุณเสี่ยงเสียตัวตนบนเครือข่าย คุณคิดว่า eSIM ดีกว่า Physical SIM ไหม คอมเมนต์มา อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามถ้าคุณชอบคอนเทนต์เหล่านี้